สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็พบกับผมพี่เจ็ดนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Brothers Tale of Two Sons นะซึ่งเป็นเกม แนวการผจญภัยแฟนตาซีนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเคย cast ไปแล้วทีหนึ่งแต่ คราวนั้น ปลาบลาฮาฮาไปเรื่อยๆ แต่นี้ผมจะมา เล่นกันอย่างจริงจังกับเกมนี้ทำไมมันเป็นเกมเก่าทำไมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเกมนี้มีเนื้อหาที่ เขาเรียกว่าไงดีดีพอสมควรแต่มันไม่ได้เชิงเป็นแบบ ตัวอักษรหรือคำพูดแต่มันเป็นเชิงแบบ ภาพเนื้อหาในภาพเนี่ยมันจะสื่อนะฮะแบบเกม Brothers Tale of Two Sons นี้ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องคนหนึ่งนะ โอเคเราจะ new game ไปเลยนะ new game แหละจะเล่นใหม่ นะก็เป็นสองพี่น้องคนหนึ่ง คู่หนึ่งไม่ใช่คนหนึ่งคนก็คนนั่นแหละ ซึ่งเกมนี้ก็คือเราต้องบังคับสองคนนะทำบังคับทั้งพี่ทั้งน้อง ซึ่งเราต้องแยกประสาทกันนิดนึงคนเล่น โอเคนี่เราน่าจะเป็นนี่เป็นคนน้องนะ กำลังอยู่หน้าหลุมศพ ของใคร น่าจะ ของใครเอ่ยหลุมศพเป็นกุหลาบ นั่นใครเอ่ยแม่หรือเปล่า แม่ตกน้ำ มา เกมนี้บอกไว้เลยก่อนว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็น อะไรที่บรื้อ มันเกมภาษา ภาษาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่แน่นอนมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ เศร้า แม่ตาย แม่เสียชีวิตเศร้า ภาพก็เป็นภาพก็จะออกเป็นแนวการ์ตูนนะ แต่ก็มีความสวยงามอยู่พอสมควรนี่วิญญาณแม่
Ai, Anamai, Walahi, Ahi, Walahi.
เป็นความรักนะ แม่ยังห่วงใยลูกอยู่อะ ซึ่งลูกก็เสียใจแม่จากไปแล้วใครเรียก ลาอีลาอี มานี่ มาเร็วๆดิ ภาษาไม่รู้แต่มันน่าจะสื่องั้น บอกแล้วเกมนี้ภาษาไม่ต้องห่วง มันสื่ออยู่ที่ภาพ นะ ซึ่งเราเล่นเป็นทั้งสองคนเลย แล้วต้องบังคับทั้งสองคนด้วย เนี่ยหนักใจ เหนื่อยใจจริง อย่างที่พี่เอกได้กล่าวไว้ เราต้องพา คนนี้น่าจะเป็นพ่อมั้งครับ น่าจะเป็น father พาไปที่ น่าจะเป็น คลินิก Big Brother พี่ใหญ่ Big Brother กด Space Bar ถ้าเป็นน้องกดอะไรวะ Control ด้านอีกด้านหนึ่งมันก็จะส่งลูกศร โอเค โอเค ไปไปไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ถูกแล้ว ถูกแล้ว เลี้ยว เลี้ยว อ้าว จะถอยแล้ว โอ้ย บังคับยาก แต่เราก็ เอ้ย เลี้ยวหน่อยดิคนพี่ เลี้ยว เกมนี้มันต้องสามัคคี ต้องแยกสมองให้ออก ไป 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 ช่วยวิ่งหน่อยดิคุณน้อง คุณน้องขา คุณน้องขา เอ้า ผมจะถอยหลังทำไม อ้าว เอาใหม่ เฮ้ย น้อง น้อง มาจับดิ มาจับ โอเค โอเค ไปฮะ เดี๋ยว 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 เอ้ย มันบังคับไงแล้วลืม เดี๋ยว คุณน้องหยุดบังคับ ให้คนพี่บังคับไป โอเค อ้าว เฮ้ย จะดึงกลับไป อ๋อ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค คุณน้องก็ช่วยด้วย เงี้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ต้องงี้ดิ ซาร่า เกมนี้ฝึกทักษะได้ดีฮะ เราต้องแยกสองมือนี้ออก พี่น้อง พี่ใช้การบังคับมือซ้ายใช้ A W A U D น้องใช้การบังคับตรงตัว อะไรวะ ลูกศร เยี่ยมไปเลย เลี้ยวสิจ๊ะ เลี้ยว เดี๋ยว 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 จับสิคุณน้อง โอเค โอเค ถึงจุดนี้ ไป เฮ้ย คนพี่จับไว้ คนน้อง ไปปลดโน่น โอเค เปิดดิ อ้าว คนน้องไม่มีแรง ก็ต้องใช้คนพี่แล้วสินะ ไป น้อง น้อง เดินไปรอ ไปรอ ไปจับ รอ โอเค เรา โอเค ไปแล้ว เป็นกลไก เกมนี้ก็จะมีเรื่องปริศนาอะไรด้วยนะ ก็ เอา จับดิ สั่ง <laughs> น้อง มึงจับไป โคตรแกล้งเลย ไป ไป เอ้ย ไปดิ ไป โอเค โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบนต้องใช้กรรไกรไม่ใช่กรรไกรกลไก <laughs> ใช้กลไกข้างบนนะ ซึ่งตรงนี้ก็เรามี เชือกอยู่ ตรงนี้ใช่ไหม นั้น คนพี่อยู่งี้ แล้วคนน้องก็ นี่ แอซิดจัมไป คนพี่ก็ไปรอฮะ คนน้อง เราก็ต้องบังคับคนน้องไปเปิดนี่ โอ้โห เกมนี้เราต้องแยกสมอง เอ้ย กดนี่ดิ กดไง กดย้ำๆอ่ะ กดไงวะ ไงอ่ะ หรือว่าต้องส่งตัวคนพี่ไป อ๋อ ไม่ใช่ อย่างนี้ อ๋อ นี่อย่างนี้ อ้าว นี่ แล้วก็ให้คนปีนมา แล้วก็มาช่วยกัน ให้มันได้อย่างนี้ มึงจะชี้อะไรเรา มึงเอาไปช่วยน้อง มึงเอาไปช่วยน้อง ปีนไป แหม กูก็งง โอเค คนน้องก็เข้าไปช่วยสิจ๊ะ แล้วก็ปั่นให้พ่อขึ้นมานะ เป็นไงล่ะ เกมนี้ไม่ต้องสามัคคีระหว่าง สองพี่น้อง แต่มึงไม่ห่วงคนบังคับเลย คนบังคับคนเดียว กรรม โอเค เอามึงชี้อะไรล่ะ อ๋อ โอเคครับ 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 มึงก็ ไปช่วยน้องสิจ๊ะ กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ <laughs> โอ้ โอเค นี่ใครเอ่ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอะไร โอเค เอาตัวไป เอาตัวพ่อไป เอาตัวพ่อไป หมู่บ้าน แสนร่มรื่น พ่อเราเป็นอะไรนะ อาการไม่ค่อยดีเลย นะเราต้องไปหาอะไรมา ทำไงช่วยพ่อได้เนี่ยฮะ ต้องไปมีอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ อะไรหรือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ ไปตามแผนที่นี้ ไปเอาไอ้ของที่อยู่ในนี้มา <laughs> นี่การพลาดสดๆมั่วๆนะ ใช่หรือเปล่า นะ ไปหามันมา อะไรเนี่ย กูจะว่าไงต่อดี ไปเอามันมานะ เข้าใจไหม โอเค เข้าใจไหมพี่ จะได้รักษาพ่อ กูรู้แล้วไหนเฮีย <laughs> โอเค เข้าใจ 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 เอาแผนที่มา เสียบตูด แต่เย็นๆนะพ่อ เดี๋ยวผมมา โอเค ถ้าในเรื่องถ้าจำไม่ผิดนะ เราจะต้องเข้าไปหา เขาเรียกว่าน้ำพิเศษมั้งฮะ น้ำพิเศษ ไป เราจะไปหาน้ำพิเศษกัน ซึ่งตามจริงไปซื้อเซเว่นก็ได้เฮีย ทางนี้ ไปทางนี้ เอ้ย เฮ้ย มึงอะ เอา โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ฉันจะไปหาน้ำวิเศษให้พ่อน่ะ ไม่ให้ไปเว้ย ทางนี้มีม็อบอยู่ โอเค รู้เรื่อง <laughs> ม็อบเพี้ยอะไรมีคนเดียว โอเค เราก็ต้องไปทางนี้กันละสินะ คุณน้องตามมาสิ สไลด์ โอเค ไม่ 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 กลัวน้ำ กลัวเป็นแมว กลัวหาอะไร มึงเป็นคน ฉันเป็นแมวนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เกาะหลังฉันไว้ แล้วฉันจะพาว่ายไป เกาะหลังนายเหรอ แม่งดูเก๋ๆไงไม่รู้ <laughs> โอเค เราก็ต้องข้ามลำน้ำไปนะ โอเค คุณน้องตามมาสิ โอเค ไปเกาะหลังพี่ไป งี้ งี้ เย้โห นี่ขนาดภาพการ์ตูนน้ำก็ทำมาได้ สดใส ภาพมันดูแบบโน้ตสดใส สวยดีเหมือนกันฮะ โอเคฮะ นี่ถึงแล้ว ไงตรงนี้ก็คงต้องปีนกันแล้วนะ ต้องกันจด ต้องช่วยกันกด ไม่ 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 โอเค ปีน ปีน ปีนไป แล้วก็เอาตัวน้องปีน โอเค ปีน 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 สองตัวเลย ไอ้ตก โอ้ย มันลำบากจริงๆนะ โอเค เรามาบังคับตัวพี่กัน <laughs> ตัวน้องขึ้นไปได้ ตัวพี่ยังขึ้นเลย รอพี่ด้วย โอเค ได้ละ เฮ้ย มานี่ โอ้โห แม่งล็อกประตูไปละ เฮ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก ขอเข้าไปหน่อย โอ้โห มันไม่เข้าอ่ะ น้อง รู้สึกว่าต้องไปทางนี้ละสินะ มีสองแง่ให้ด้วย โอเค ไป น้อง โอเค ปีนไปทีละคนดีกว่า กูรู้ โอเค บังคับตัวน้องอยู่ โอเค let's go โอเค let's go let's go เฮ้ย เฮ้ย ตัวน้อง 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 เฮ้ย รอด้วย รอด้วย ตรงนี้เราก็ต้องปีนไปนะ โอเค ตัวพี่บินดิ มองอะไรล่ะ มองนกอยู่ได้ อ้าว โอเค ไป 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 ปีน ปีน โอ้โห ต้องแบ่งประสาทสองมือ ซึ่งเป็นอะไรที่ยาก โอเค ตัวพี่ถึงละ โอเค แล้วก็บังคับตัวน้องเดี๋ยวฮะ โอเค หยุดบังคับตัวน้อง ไอ้ยะ มันต้องงี้สิซาร่า โอเค ไลอีมานี่ ไลอี โฮ ทำอะไรอ่ะ ใช้ชิปอ่ะใช้ชิป อ๋อ ชิปซ้ายกับชิปขวาจะเป็นเปลี่ยนมุมกล้อง อ๋อ โอเค เข้าใจ เป็น tutorial ไปในตัวด้วยเนาะ โอเค ไงต่อล่ะ อ๋อ โอเค ทางนี้ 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 เฮ้ย เอ้า โอ้เอ้ย เอ้ย แตกเลยด้วย เจ๋งว่ะ รายละเอียด ได้เลย รู้นะ รู้นะ ไงต่อ เฮ้ย ดูรายละเอียดทีดิ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เอ้ย เปลี่ยนมุมกล้องดิ เปลี่ยน เอ้า ไม่เปลี่ยนให้กูอีก เราต้องมีเปลี่ยนตามจังหวะด้วยนะมุมกล้อง โอเค คนน้องขึ้นไปละ อ้าว คนพี่ตก อ้าวกำ เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปสิครับ ขึ้น ขึ้น อ้าว เดี๋ยว รอพี่ก่อน รอพี่ก่อนสิ เข้าใจ เข้าใจ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ มันต้องงี้สิ แหม มาโวยวาย โต้ อุ้ย อุ้ย ส่งตัว เอ้ย คุณน้องตามมาสิ โอ้ ไอ้นั่นมันวิ่งไปแล้ว วิ่งไปทำอะไรอีกอะ มันจะก่อกวนเราไม่ให้เราเข้าไปอีกอะ มันไม่น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตอะไร มันน่าจะเป็นเด็กเรียนนะ เด็กเรียนที่เหมือนเด็กเรียนใน YouTube คงจะอย่างนั้น มันมาทำอะไร มันปิดประตู โอ้โห กวนส้นตีนนี่จริงๆ ดูเล็กคนพี่เข้าไม่ได้ ก็ต้องเป็นคนน้องเลยสินะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอา เข้าสิ เข้าสิ คุณน้อง มึงเข้าไปสิครับ กดฟิล์ม โอเค ได้แล้ว แหม แต่เมื่อกี้ที่เรามึนงงอยู่นะ อุ้ย หมา เกาหัวหน่อย โอเค เราก็จะหมุนแท่นนี้ หมาออกมาไล่นี่ เป็นไงล่ะ แล้วประตูก็จะเปิด เพราะว่าแม่ง ไม่อยู่เร็ว เฮ้อ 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 โอเค โอเค ผ่าน โอเค โหลดเซฟละ โอเค สำหรับวันนี้ครับ เพียง7สำหรับเกม Butter of Two Sons ก็ Butter The Tale of Two Sons ก็ขอจบเป็นเท่านี้ เจอกันใน part หน้านะครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว เราจะไปหายากันให้พ่อกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับผม